รายงานราคายางพาราประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 ราคายางพาราวันนี้นั้นราคาพุ่งขึ้นทุกชนิดอย่างนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ 1. สภาพอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจโลก 4. อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันตลาดโลก 6. การเก็งกำไร และ 7 ข่าวสารนั่นเองครับ เราก็จะพาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 60 บาท วันนี้ปรับบวก 70 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 57 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 63 บาท 10 สตางค์ ปรับบวก 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 60 บาท 10 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 60 บาท 10 สตางค์ ปรับบวก 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 57 บาท 10 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 54 บาท 50 สตางค์ ปรับบวก 15 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 51 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 27 บาท 38 สตางค์ ปรับบวก 6 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 24 บาท 38 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 30 บาท 17 สตางค์ ปรับบวก 7 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 27 บาท 17 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 36 บาท 2 สตางค์ ปรับบวก 9 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 33 บาท 2 สตางค์ และยางก้อนถ้วย DRC 70% 38 บาท 15 สตางค์ ปรับบวก 10 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 33 บาท 15 สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคากลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นนั้น ในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้น การซื้อขายก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการซื้อขายแตกต่างกันออกไป ราคาจะได้ไม่เท่ากันนั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับหลายสาเหตุหลายปัจจัยทั้งคุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองครับ และเราก็จะพาไปดูที่ราคาตารางของตลาดกลาง EUDR กันบ้างนะครับ และสุดท้ายเป็นตลาดต่างประเทศนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มราคายางพาราของต่างประเทศนั้น ของจะตลาดไหนจะปรับขึ้น และก็ยางชนิดไหนปรับลดลง พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับ